คุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ผมแนะนำให้ทำท่างูแมวเต่านะฮะจริงๆแล้วท่างูแมวเต่าเนี่ยช่วยเรื่องอะไรนะฮะ มันจะช่วยบริหารตรงหลังตรงนี้ทำให้ข้อต่อมีการยืดมีการหดนะบางคนเนี่ยกล้ามเนื้อตรงนี้นะฮะหลังล่างอ่ะมันจะอยู่สองข้างเนาะตึงมากๆเราจะแนะนำให้ทำท่างูแมวเต่าเพื่อยืดบริหารกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างกระดูกสันหลังให้ยืดหยุ่นนะฮะเดี๋ยวจะมาจำลองดูว่าเป็นยังไงนะอ่ะคุณ ทำท่างูหน่อย เอาโอ้ยหนัก นี่ท่างูนะครับมันก็จะช่วยแอนหลังนะครับหลังที่มันตึงอยู่เงี้ยก็จะได้ดัดโค้งมากขึ้นนะฮะ ทำท่าแมวครับก้ม อ่าไป อ่าสวยๆเราจะแอนหลังอย่างนี้ก่อนนะแอนหลังก็ทำให้อยู่ท่าแบบนี้แอน แล้วก็โกงท้องนะฮะยกตัวขึ้นมายกลำตัวขึ้นมาอีกอีกอึ๊บนี่นะฮะอันนี้ก็จะเหมือนแมวยืดตัวนะฮะแมวยืดตัว ก้มก้มคอต่ำหน่อยนะ แล้วก็ถอยไปทับส้นเท้าทับสุดเลยทับสุดเลยใช่ไปไปนั่นอันนี้เรียกว่าท่าเต่านะครับเราจะกลับไปทำท่าแรกก่อนกลับไปท่างูเหมือนเดิมนะฮะ เราก็จะแอนหลังแอนแบบนี้นะครับ แอนเพื่อให้ตรงนี้เกิดการยืดข้อต่อขยับไปมาเหมือนลวดเราจะหักลวดอะนึกภาพออกไหมคุณพยายามนึกภาพคือถ้าข้อมันติดเราต้องขยับซ้ายขยับขวาขยับเพื่อให้ข้อเขาอ้าออกตอนแรกมันเหมือนสนิมเกาะแล้วใช่ไหมถ้ามันมีโอกาสที่ยังไม่ทับเส้นนะให้รีบยืดก่อนโดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆคนไหนนะครับที่อยู่ในวัยทำงานแล้วเริ่มหลังแข็งเนี่ยเนี่ยท่าท่าแรกนะครับท่าที่สองนะฮะก็เรียกท่าวัวนะแอนหลังไปเหมือนวัวกำลังกินหญ้านะฮะฮะ
เมื่อกี้แมว
มันมันเป็นเซตงูแมวเต่าวัวไงมันจะมีแมวกับวัวนะฮะและอีกท่าหนึ่งก็คือเขมวท้องขมิบก้นยกลำตัวขึ้นมาอันนี้แมวโก่งตัวยืดตัวจะ จะวัวจะแมวเหมือนกันหมดอยู่ในเซตนี้สี่ท่าสี่กระบวนการท่าแล้วก็ถอยไปทับส้นเท้าอีกอันหนึ่ง นะอันนี้ก็จะช่วยเปิดหลังเมื่อกี้มันแอนใช่ไหมพอเรามาท่านี้มันก็เหมือนแอนยืดแอนยืดนะครับก็จะเป็นท่าแก้นะครับอีกท่าหนึ่งก็คือบิดเอวซ้ายขวาลองบิดเอวหน่อยนี่เวลาคุณบิดเอวคุณก็ต้องอยู่ในท่าตะแคงแล้วก็บิดอย่างนี้ บิดเอวนะครับจับเตียงไว้ก็ได้นะครับบิดเอวนะครับอีกท่าหนึ่งเราก็จะจับบิดอย่างนี้อึ๊บ อ่าบิดให้หลังมันลั่นนะครับถ้าเรานอนหงายแล้วบิดมันก็ไม่ไป เพราะส่วนที่ไปมันคือสะโพกไม่ใช่เป้าหมายเราจะต้องพลิกตัวเราตะแคงนะครับแล้วก็หามือข้างจับขอบเตียงก็ได้พร้อมกับบิดตัวเยอะๆจะใช้เตียงแบบไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเตียงแบบหมอได้โคตรดียืดบิดอึ๊บ ให้หลังเกิดการบิดตัวเหมือนบิดเกลียวผ้าเวลาเราบิดผ้าเพื่อบิดน้ำนะฮะ อีกข้างหนึ่งเราต้องตะแคงก่อนตะแคงเป็นพื้นฐานแล้วเราก็บิดนะท่ามันจะเหมือนกับการจัดกระดูกนะครับท่าจะเหมือนกับการจัดกระดูกแต่ถ้าใครที่บิดเอวตัวเองแล้วไม่ออกมาลองดูท่าที่เราใช้เพื่อเสริมการจัดกระดูกก็คือตะแคงอะตะแคงทีหนึ่ง นี่เราจะให้เขาจับตะแคงท่าอย่างนี้นะครับคือมันเหมือนกันคือเมื่อกี้เราบิดเองแต่นี่คือถ้าเราบิดให้เราจะอยู่ในท่านี้แล้วเราก็จับเขาเพื่อยืดหลังนะครับบิดอึ๊บ อืมสองจังหวะอ่ะอีกทีหนึ่งฝั่งด้านนู้น เพื่อให้ข้อต่อเขาได้ขยับนะมันก็คือหนึ่งในกระบวนการท่ายืดท่าบริหารอ่ะบิดด้านนี้อึ๊บ อืม ตายไปแล้วหนึ่งนี่ก็คือท่าบิดเอวนะฮะเพื่อเสริมสร้างความยืดหยุ่นระหว่างข้อต่อระหว่างวันที่ข้อต่อมันยึดค่อมนะเพราะเรานั่งทำงานแล้วก็ยืดนิดนึงเพื่อให้กระดูกมันได้ขยับยืดตัวจะได้สูงขึ้น